ไม่จบสักทีวะทำไมมันเป็นตัวละครที่โชคดีอย่างเงี้ยวะเนี่ย
เออ <laughs> ยากจังเออแต่ว่า
แน่นอนปากกัดก็คือซอมบี้ตีนถีบก็คือ
ไม่
โอ้โห
จำได้ว่าช่วงถ่ายพี่หมากบ่นกับหนูแทบทุกวันเลยว่าหลังจากนี้จะไม่รับอะไรที่ลำบากอีกแล้ว จะรับแต่งานสบายสบาย
โลกหมายถึงว่าเราที่มัน ในเรื่องของโลกเนี่ยโลกของเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยุคสมัยที่ดิ้นรน ปากกัดตีนถีบนะคือคนนี่มันมีแบบ มันไม่มีอาชีพไม่มีอาหารกินมี global warming ที่เกิดขึ้นและทำให้โลกมันผิดเพี้ยนไปตามธรรมชาติที่เราไม่ได้ดูแลกันเนาะ อันนี้ก็คงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำไมมันชื่อปากกัดตีนถีบ บวกกับเชื้อโรคที่ เข้ามามีผลกระทบกับโลกของเราอีก เพราะฉะนั้นแน่นอนปากกัดก็คือซอมบี้ตีนถีบก็คือสิ่งครับ เรื่องมันเกิดขึ้นจาก มันอยู่ในโรงพยาบาลเนาะเพราะว่าตัวรินเองก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแล้วสิงห์ก็เข้าไปช่วย ซอมบี้ก็เลยเราคิดถึงว่าเราก็ควรจะมี character ของมัน ซอมบี้มันก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษของตัวมันเอง ครับ จริงก็ใช้เวลา พอสมควรแล้วกัน แต่ตอนแรกเราก็จะเริ่มจากคิดว่า มันควรจะมีกี่เลเวล ซึ่งผมมาวางไว้4เลเวล เลเวลที่ 1 ก่อนช่วงที่ติดเชื้อแล้วก่อนที่จะตาย ใช่ป่ะครับ มันก็จะมีความ เอกลักษณ์ของมันเอง มีความซีดมีความอะไรก็ว่าไป เลเวลที่ 2 ก็คือพอโดนกัดกลายเป็นตา ดำแล้วกำลังจะฟื้นมาเป็น ซอมบี้นะครับ เลเวลที่ 3 ก็คือเริ่มดุเดือด วิ่งเร็วหน้าเริ่มโหดเส้นเลือดขึ้น แล้วก็เลเวลที่ 4 ก็หลังจากที่ มันได้น้ำมา
ได้น้ำ
มันก็จะกลับเป็น
อืม
ใช่ ได้น้ำมา มันก็กลายเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
อีกเลเวล
ลินเขาอยากกลับไปอยู่เชียงดาว
รู้ว่าอันตรายแล้วทำไมยังทำอีกอะ ถ้าสิงห์เป็นอะไรขึ้นมา คิดถึงเราบ้างดิ
โฮตัวเองไว้นานเท่าไหร่ให้กลายเป็นคนสู้ชีวิตอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ทำทุกอย่างเลยก็
อืม
ตอนที่รับบทผมก็นิชาก็บอกผมพี่หมากถ้ารับบทนี้พี่หมากต้อง ฟิตมากๆแล้วพี่หมากต้องเหนื่อยมากๆแล้วก็มันก็จริงซีนบู๊
อืม
ท้อมากเลยจริงๆมันมีบางวันผมท้อมากเลยนะไม่จบสักทีวะ ทำไมมันเป็นตัวละครที่โชคดีอย่างเงี้ยวะเนี่ย มึงไม่ตายสักทีนะ ก็มัน เราก็แบบโหมันต้องลุกไปอีกแล้วเหรอวะเนี่ยคือแบบ
ต้องลุกไปอีกแล้วเหรอวะยังไม่อยาก
คือก่อน คือแบบคือก่อนถ่ายอ่ะมันจะต้องไปซ้อมคิวบูไงแล้วตอนซ้อมคิวบูน่ะ
เออ
ก็มีแต่เรากับทีม stunt เรื่องมาเราก็
อืม
ร้อนร้อนก็ร้อนช่วงที่ร้อนที่สุดในประเทศอะไรเงี้ยใน เราก็ต้องไปต้องลุกออกไปอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่ว่าด้วยการที่แบบเราก็ตั้งใจแล้วมันก็อยากให้มันออกมาได้ดีแล้วก็ ทำให้ทำงานรวดเร็ว เรียบร้อยเรียบง่าย เราก็ต้องเอาตัวเองไปแล้วก็ไปฝึก
อืม
ไปทำท่าไปเรียน
อืม
stunt ไปจำคิวไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยู่ก็น่ะทำอย่างนั้นทุก
อืมอืม
ก็จนปิดเรื่องอ่ะเพราะว่าสุดท้ายก็ยังบู๊อีกก็จะทำอย่างนั้นอ่ะ
เออใช่ ใช่
เออ
ไม่แล้วจำได้ว่าช่วงถ่ายพี่หมากบ่นแบบแทบทุกวันเลยว่าหลังจากนี้จะไม่รับอะไรที่ลำบากอีกแล้ว
โอ้โห
จะรับแต่งานสบายสบายอะไรอย่างเงี้ย
หนังรักใสๆอ่ะมีไหม
ใช่ พูดทุกวัน คือแบบ
เขา เขามีแต่แบบว่าอยากแบบแปลงร่างกันไม่ใช่หรอว่าแบบว่าอยากจะแปลงร่างกลายเป็นแบบอีกลุคอีกเวอร์ชัน
โอ้โห
นี่ไงอยากได้อะไรใหม่ๆทางการแสดง
หมากไม่มีคิดอย่างนั้นบ้างเลยเหรอว่าแบบ
เนี่ ย
อยากให้
ก็คุยกับพี่เจนพี่เจนผมยืนให้มันกัดเลยได้ไหม
ตายตายไปเลยตายไปเลย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่ผ่านมาได้เราก็
อ๋อ
รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่
อืม
ถึงแม้มันเหนื่อยแต่พอเห็น teaser อะพอเห็นผลงานอะเฮ้ยมัน
เฮ้ยเราก็โอ๊ย
หายเหนื่อยไปเลยมันแบบเฮ้ย
ทุกฉากเป็นแอคชั่นหมดอะไรเงี้ย
ผมก็เคยถามเขาครับว่าแบบทำไมไม่เอาพี่จามาเล่น
เออ เออพี่หรือเออใช่หรือ
skill มวย หรือการต่อสู้แบบระยะประชิดเนี่ยมันต้องมีครับแต่สิ่งสำคัญของเรื่องมันก็คือการแสดงด้วยเพราะฉะนั้นมันควรที่จะ balance ระหว่าง การที่ สามารถ action ได้แล้วก็สามารถนำเพราะสุดท้ายคนดูเขาก็ต้องอินกับตัวละคร ความสนุกก็คือ action horror แต่ตัวละครที่ ตัวรินเองตัวเสียงเองที่เขามีความผูกพันกันอะไรเงี้ยมันการชกต่อยที่เราต้องแสดงสีหน้ามันก็ต้องมีเป็นนักแสดงที่สามารถ นำสิ่งนี้ออกมาด้วยก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็น
อื ม
พี่หมาก
เหมือนยังให้รู้สึก
โอ้โห
มากความสามารถ
เหมือนเออ
ในโลกของเรื่องมันเป็น dystopia แล้วเนาะมันไม่มีอาชีพนี้อีกแล้วมันต้องใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้น รอดไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่เขาติดตัวมาตั้งแต่ ในอดีตอะไรเงี้ย
ผมก็ถามเขาเลยว่าเอ้ยทำไมพี่ถึงมาเอาผมวะ เพราะว่าในที่อ่านบทไปมันก็คือแบบเป็นนักมวยแล้วเขาต้องการแบบ คนที่เป็นมวยไทยจริงๆแต่เราก็ไม่นึกถึงภาพเรา ไปเป็นนักมวยอะไรเงี้ย
อืม
ก็แต่ว่าในเมื่อเขาเรียกเรามาคุยละเราก็ต้อง ผมเชื่อว่าผมมีความเชื่อว่าผมต้องทำให้ได้
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็ถูกส่งไปไงก็ถูกส่งไปเรียนมวยไปเรียนเพิ่มเติมไปแบบอยู่ในค่ายมวยจริงๆไปออกกำลังไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ไปฝึกท่าทางต่างๆมา ตอนซอมบี้หุ่นหมีนะครับเป็น part ที่เหนื่อยมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็เปิดกล้องไป ก็น่าจะครึ่งเรื่องแต่ว่าผม แบบท่ามวยไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ท่าทางต่างๆมุมกล้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะ เราลงคิวไว้แบบ แค่ประมาณซีนเดียวเพราะฉะนั้นเรามีเวลาถูกไหม
อืม
ก็ต้องเอาให้เป๊ะเตะยังไงเตะยังไงให้เป็นท่านักมวยกาดยังไงให้มันดูเป็นนักมวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้เตะนั่นนะอีกวันนึงผมแบบปวดแบบ
อืม
จริงๆก็คุยกับทุกคนเลยว่านี่พี่รู้ป่ะ ผมกลับบ้านไปนะผมต้องไปหาหมอกายภาพนะ <laughs> มันปวดจริงมันแบบโอ้เอาแต่ว่ามันก็
มันทำซ้ำๆด้วย
ทำซ้ำๆเอาให้มัน ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลือกอีกซีนหนึ่งก็คงจะเป็นซีนบู๊กับพี่เจสันยางแล้วกัน
อืม
เพราะว่าถ่ายกันอยู่3วัน
โอ้โห
ก็เอ๊ะ
ใช่สามสี่คือ sequence นั้นแหละอ๋อ
สี่วัน2 อาทิตย์
Sequence แค่ต่อยกับพี่เจสัน
แค่ต่อยกับพี่เจสันนะคือเป็นการบู๊ที่โหดมากๆเพราะว่าเราต้องไปสู้กับคนที่มีพร้อมทุกอย่างมีทั้งปืนมีทั้งความการต่อศิลปะการต่อสู้ที่เขาพร้อมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยชื่นชอบแล้วก็ชอบส่วนตัวก็ชอบพี่เจสันอยู่แล้วด้วยก็เลยพอได้ทำงานกับแกพอได้เข้าฉากได้เห็นความจริงจังเห็นหุ่นแกแล้วแบบโอ้ อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราต้องสู้เขาให้ได้
sequence
แล้วก็ไม่ใช่อะไรคือแบบ เวลาเราถ่ายไปแล้วปุ๊บ แล้วเราต้องกลับมาย้อนดูว่าย้อนทุกช็อตเป็น slow motion ให้แบบดูว่าตรงไหนเราพลาดหรือว่าเรา มันมีอะไรที่มันไม่ปกติบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละมันถึงใช้เวลาละเอียดมากครับ
อย่างแบบ เวลาต่อยตีอะไรเงี้ยบางทีเราก็เหนื่อยเนาะเข้าใจ หน้าก็จะแบบเยเกนิดนึงแบบเฮ้ย
เย็นหน้าแต่
เออ แบบ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่มาขออีกทีได้ไหม เก็บทรงนิดนึง
ไม่ไหวแล้วพี่
คือรู้สึกว่ามันยากแล้วคือเราถ่ายตอนนั้นน่าจะดึกมากแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันยากตรงที่ว่าเราถ่าย long take ตั้งแต่ชั้นล่างจนวิ่งหนีขึ้นมาแล้วคือมันต้องวิ่งจริงนะคะ
อ๋อ
คือร่างกายเราก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดพี่หมาก <laughs> แล้ว
แล้วเราต้องวิ่งตามพี่หมากให้ทันอีกเหรอ
เราต้องวิ่งวน ใช่คือต้องคือเหมือนพี่หมากต้องลากหนูขึ้นไปแล้วหนูก็ต้องลากน้องอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันแบบมันทั้งเราต้องแสดงด้วยอารมณ์ด้วยแล้วก็เหนื่อยจริงๆด้วยแล้วพี่ซอมบี้ก็น่ากลัวจริงๆข้างหลังแบบเอฟเฟกต์แล้วความแบบ
เออเออเออ
เขาเล่นแบบเหมือนเขาก็หายจะกินเราจริงๆ
เออ
<laughs> เราก็ต้องแบบหนีให้ทันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเป็น long take ก็ต้องทำงานกับกล้องจังหวะที่ไม่ใกล้เกินไม่ไกลเกินอะไรเงี้ยมันเหมือนต้องพอดีทั้งไฟมันก็ต้องคือทุกคนต้องวิ่งไปพร้อมกันหมดอะค่ะมันแบบ
ใช่
ซีนนั้นเหนื่อยมากคือ แบบรู้สึกผ่านพ้นมาได้ก็ปรบมือให้ตัวเองว่า <laughs> ที่ไม่เป็นลมไปก่อน เออ <laughs> ยากจังแต่ว่า
ไปไหม
ไปค่ะ
ไป
คือถ้าเพื่อคุณวสุอะค่ะคือเขาเป็นอาหารของประเทศอะ
อืม
ถ้าเขาตายอะคนทั้งประเทศอาจจะไม่มีอะไรกินหรือแบบถ้าเขาหรือถ้าเราไม่ คือถ้าเขาไปคือเขาไม่ปล่อยให้ภรรยาเขา ตายไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาไปเองอะก็รู้สึกว่าเราตายยังดีกว่าเขาตาย
ไอ้ยะ
อ
อะไรอย่างนั้น
ืม
ไม่แล้วเขาก็บอกในเรื่องว่าที่เขาบอกว่า แล้วผมจะช่วยคุณถูกป่ะมันก็
ใช่แล้วเราก็อยากรอดออกไปด้วย
เออ
เออ
คือถ้า ก็รู้สึกว่า <laughs> เพื่อให้รอดก็ยังดีกว่า
เออเออ
ไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เชื่อมั่นมากว่าคนที่จะมาช่วยเขาต้องช่วยได้แน่นอนอยู่แล้ว
นี่
แล้วถ้าเขาถีบเราออกจากห้องเราตายแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> คือมันดูไม่มีทางเลือกให้เราขนาดนั้นน่ะถ้าเราไม่ไปเอาแล้วเขาแบบงั้นฉันลงไปเลย
เออเออ
คือแบบ อ้าวก็ตายเหมือนกันอยู่ดีถ้างั้นก็ ไปเป็นหนูก็ไปแล้ว
เรื่องจรรยาบรรณเรื่องอะไรพวกนี้ กับหน้าที่การงานกับตัวเองเนี่ยเรา เลือกสิ่งไหน นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ ในตัวละครเองมันอาจจะซับซ้อนว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากแต่มันเป็นสิ่งที่ มันควรที่จะต้องทำอะไรเงี้ยครับ
คือเราเป็นหมอเรารักษาคนไข้เราอยากทำอยู่แล้วแต่ว่ามันมีเรื่องของการเอาชีวิตรอดด้วยใน moment นั้นนะคะมัน weight กันอยู่หลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตัวละครตัดสินใจที่แบบ โอเคต้องทำแล้ว ถ้าไม่ใช่เราเราจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
หนึ่งในซีนที่ชอบเลยคือตอนที่
อ๋อ
ผมว่าตรงนั้นน่ะไม่ ทั้งมวลรวมของนักแสดง ทั้งซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันมี element หลายอย่างประกอบอยู่ในนั้นเยอะมากแล้วก็ emotional มากแล้วมันเหมือนมัน drive sequence นั้นขึ้นไปถึงจุดที่เรา โอเคกับมัน
ค่ะ
ตอนสุดท้ายค่ะ
ชอบมากคืออาจจะเพราะว่ารู้มาด้วยว่าเขาถ่าย take เดียว แล้ว CG สวยมากคือพี่หมาก
ชอบ CG แหละ
ไม่ใช่ ชอบจริงๆชอบจังหวะทุกอย่างเลยคือหนูว่ากล้องก็ perfect มากที่วางแล้วรับ
แสงสวย
แล้วก็แสง CG ที่ทำทีมทำกันออกมาก็คือรู้สึกว่า มันเป็น magic มากๆเลยคือฟังจากเบื้องหลังด้วยแล้วก็พอมาเห็นเต็มๆมันก็รู้สึกว่าแบบโอ้ พี่หมาก
อ๋อ
ดีอ่ะ <laughs> คือ มันบอกทั้งเรื่องนี้เหมือนกันว่าสิงห์สู้มาเพื่ออะไร
พูดเหมือนหล่อ
รอ รอที่บ้านรอคนมาช่วย
รออยู่ที่บ้าน ไม่ไปไหน
รอมันหมด
ชิล
<laughs> นั่งเชียร์
ชิว
น่าจะสู้ไม่ได้ เป็นภาระคนอื่นเนาะ
อยู่นิ่งๆรออยู่ที่บ้าน
save พลังงานเอาไว้
ก็จริงๆอยากให้ลองดูครับมันมีทั้งดราม่ามีความสัมพันธ์ ของมนุษย์มีเรื่องของsocial issue ที่เป็นเกี่ยวกับ global warming หรือข้อคิดต่างๆมากมายแล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าคนเรามันมีเมตตาต่อการโอบอ้อมอารีหรือ บางทีจุดเล็กๆเช่นความสดใสของเด็กมันก็สามารถเปลี่ยนเราได้
ผมก็ไม่มีอะไรอ่ะผมก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะครับซอมบี้ หนังซอมบี้ใน Netflix ของไทย เรื่องแรกนะครับผมก็ บู๊ดูเดือดแน่นอนใครสายนี้ก็ผมว่าน่าจะถูกใจครับ
ก็สำหรับหนูก็อยากฝากให้ ทุกคนมาดู เรื่องนี้แล้วกันเนาะคือ ทุกคนก็พูดไปหมดแล้วถึงเหตุผล
เออใช่
ถึงเหตุผลที่มัน
นี่ก็เลยพยายามตอบน้อยไงให้ได้มีพื้นที่บ้าง
ที่ที่แบบน่าดูแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือก็อยากให้มาสนับสนุนหนังไทยนะคะที่พวกเราตั้งใจกันทำมากๆอะไรเงี้ยก็ยังไงก็
อ่า ครับ
อยากให้มาดูแล้วก็เอาใจช่วย หนังไทยของเราด้วยค่ะ